ดูนะครับ ผมหมุนอยู่นะครับ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ทักมานะครับ ว่าหมุนกลับด้านใบจะไม่หลุดหรอครับ ขอบอกเลยว่าตัวนี้ใบไม่หลุดแน่นอนครับผม สาเหตุที่ใบตัวนี้แม้จะหมุนกลับด้านแต่ใบก็ไม่หลุด เจ้าตัวนี้นะครับไม่ได้ล็อกเหมือนเครื่องเจียร์หรือลูกหมูทั่วไปนะครับ แต่เป็นล็อกแบบอีกวิธีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตัวนี้นะครับเรายึดเข้ากับแกนมอเตอร์โดยตรงครับ โดยใช้น็อต1ตัวครับ ก็คือตัวนี้ครับ ยึดเข้ากับมอเตอร์โดยตรงทำให้ตัวใบสามารถหมุนได้อิสระทั้งซ้ายและขวาครับ ถ้าเกิดมีปัญหากับใบไปติดเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวเครื่องจะหยุดหมุนครับ อันนี้เตือนนะครับ อย่าหาทำนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ หมุนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องเราครับมีระบบ safety เมื่อใบติดหรือใบหยุดถูกหยุดไว้นะครับ ตัวเครื่องจะตัดการทำงานทันทีครับ อีกทีครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เรามี safety ของเราอยู่แล้ว สินค้าของเราได้รับการออกแบบมาให้มีความปลอดภัยสูง เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานครับ ไม่ว่าจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาตัวใบก็จะไม่หลุดออกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากเราล็อกมันด้วยวิธีที่ถูกต้อง และไม่มีการดัดแปลงตัวสินค้าใดๆทั้งสิ้น